สวัสดีครับ วันนี้พี่เอาโจทย์ diff ธรรมดาธรรมดาที่หลายคนจะงงมาฝากนะลูก แล้วโจทย์ข้อนั้นคือข้อนี้ค่ะ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ f(x) เท่ากับฟังก์ชันตัวนี้ โจทย์ถาม f dash x นะฮะ แล้วทุกคนรู้นะลูกว่าถ้าเกิดน้องเจอ f dash x เมื่อไหร่ f dash x ตัวนี้คืออะไรลูก ตัวนี้ก็คือ df by dx หรือตัวนี้ก็คืออะไรลูก ตัวนี้ก็คือ diff นั่นเองนะครับ และโจทย์ถามว่า diff ของฟังก์ชัน f ที่จุด x เท่ากับ a ลบสี่นะฮะ ที่จุด x เท่ากับ a ลบสี่โจทย์ถามว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่ใช่ไหม แล้วพอน้องจะหาว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่หาได้ไหม หาได้นะครับ หน้าที่ของน้องน้องก็แค่เป็นไงลูก เออ น้องก็แค่ diff ฟังก์ชันก่อนนะครับ และแน่นอนที่สุดถ้าเกิดน้องมี f(x) เนี่ย น้องมี f(x) เท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสอง น้องจะหาว่า diff f เป็นเท่าไหร่หาได้ไหมลูก หาได้นะครับ น้องก็ diff พหุนามธรรมดา และ diff พหุนามหลักการง่ายๆเลยลูก คือน้องตบเลขชี้กำลังลงมาคูณ เสร็จแล้วอีกตัวเลขชี้กำลังก็เป็นไงลูก ลดลงไปหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วพอน้องตบลงมาคูณปุ๊บ ชั้นข้างหน้าเป็นเจ็ดคูณสองนะครับ แล้วเลขชี้กำลังลดลงไปหนึ่ง ชั้นตัวนี้ก็เป็น x กำลังสองลบหนึ่งนะคะ ฉะนั้นน้องจะได้ทันทีค่ะลูกเป็น f dash x ตัวนี้จะเท่ากับเท่าไหร่ฮะ ตัวนี้จะเท่ากับ สิบสี่ x นึกออกเนอะ แล้วพอน้องได้ว่า f dash x เท่ากับ สิบสี่ x โจทย์ถามว่าเฮ้ย แล้ว f dash a ลบสี่เป็นเท่าไหร่นะฮะ ฉะนั้นน้องต้องการแทน x ตัวนี้ด้วยอะไร a ลบสี่นะครับ และแน่นอนที่สุดถ้าน้องแทน x ซ้ายมือด้วย a ลบสี่ x ขวามือน้องก็ต้องแทนด้วยเลยลูกอ่ะน้องก็ต้องแทนด้วย a ลบสี่ด้วยเก่งมากนะครับ ฉะนั้นน้องจะทันทีค่ะ เป็น f dash a ลบสี่นะครับ ตัวนี้จะเท่ากับอะไรลูก สิบสี่คูณกับ a ลบสี่นะฮะ จบน้องก็ได้ตัวนี้เป็นคำตอบ